โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับกิฟปุริในเกม Minecraft Waka Island นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้กิฟก็ไปลากกองเพื่อนมาแล้ว
อ่า
เอาไหนแนะนำตัวกันหน่อย
โอ้
อืม
โอ้
เอออ้าว
ฮะ
ชื่ออะไรแล้วไม่แนะนำตัวมา
ใครก่อน
อ๋อได้ใคร
อ้าว
เออแล้วก็
ก่อนล่ะ
ก็ไม่บอกนี่ว่าให้ใครเอาเริ่มก่อน
อ่าอ่าคุณแน่นอนคุณครูเกเกมเมอร์เขาเขาเป็นสมาชิกของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัดเขาออกไปได้เลย
อาจจะ
อ่ะตัดออกไปเลย
แล้วก็
ตกน้ำไป
อันนี้ ก็เห็นเห็นอยู่ข้างๆของคุณครูนะคะ ก็จะเป็นที่คุณครูเอาตัวแนบชิดอยู่ถูๆไถๆอยู่ข้างๆกล่องที่เขายืนอยู่
โซล่ามานี่มายืนนี่โซล่า
กิน กินเด็กมาสเตอร์โซลาอาโออีนั่นเองนะ
เฮ้ยตีทำไม โอ้ย
ตกน้ำไงจะได้ยืนเขาเกี่ยวแล้ว
แล้วก็น้องไม้จาก
ชายนิชายค่ะ
เออ นั่นแหละที่ชอบจะชินนี่ชินนี่อยู่นี่แหละ แล้วก็น้องปิงปองจาก
จ้า
จะเอ๋
อ้าวน้องปิงปองไม่แนะนำ channel ตัวเองไงอะ
โอ้โอเคก็อยู่กับ Channel จี ที เกมสร้างใหม่ จี อีครับ
ไป
อุ้ย
โอ้โหเลือดเลือดเกือบหมดไอเวนไอเวนนี่นี่
ใครยิงโซล่าวะใครยิงโซล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็น
ใครก็ไม่รู้
สกัดกัน
อ่ะ
อ่ะ
เร็วมากเร็วมากโซล่า
เออ โด
โดหมดโดหมด
เอาเฮ้ย อยากเกลียนเอาของคืนมา
โด
โซล่าโซล่าโซล่า
เอาของคืนมา
โซล่าในเป้าดีมากเลย
เอาของคืนมาเอาคืนมา
เฮ้ยเดี๋ยว
เออก่อนอื่นอย่าลืมใส่ชุดกันด้วยล่ะ
ตายเดี๋ยวตาย
ให้ธนูดูดอกเดียวเอาของคืนมาให้หมดเลย
อาจจะยิบอยู่นี่ไงไอเวน
เฮ้ย
Wither มันโหดมากๆนะคะ แล้วก็พวกเราไม่มีปัญญาจะไปเตรียม ต้องขออภัยไว้ในที่นี้เลยกิฟต้องทำการเข้า อีกตัว ไอ ดี Game Mode นะคะ ไอ ดี ที่เป็น จี เอ็ม แล้วก็ทำการเสกของ นิดหน่อย
ไลลาเหรอ
เพื่อไปกับ Wither ฉันแค้นแกมากโอ้โหดูลิงลิงตุ๊ด ลิง ลิงตุ๊ดจ้า
ลิงตูด ตูด
ไปทุกคนไป
ต
ครูส
ู
เลย
คุณเลือดรถปะ รถปะ
ไหนตีไหนดิ ไม่ลดไม่ลดไม่ลด
อู้ แจ่มเลยปะ
เอาเลือดเราเราเรารีเลือดก่อนไอ้
ยังไม่เสร็จ
รีเหลือแค่แค่
กินยาดิ
ใครยิงโซล่าเมื่อกี้
มัน
เป็นทำเนียนนะเนียนเว
กินยา กินยาแข็งแกร่งเลยกินยาแข็งแกร่ง
ใครยิงโซล่าตายแล้ว
กินยาแข็งแรงเลยนะ
ยิงย้ายหมดเลย
โอ้โหกินเสียง
อ้าว
เออ
ทุกคนพร้อมลงยัง
จะลงเลยเหรอ
เอาละแต่ละคนจับเอาไว้นะว่าอ้าว
ลง
อ้าว
ยังไม่ได้พูดให้จบเลย
อ่ะ
คุณกิฟรีบเหรอ
รีบรีบ
เฮ้ย
อ้าว
หายใจไม่ออก
มาแล้ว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 
อ่ามันนิดนึง
ยิงไป
ฉันมองไม่เห็นเลย
เรายังไปไม่เรายังไปไม่ถึงเลย
ยิงไปเอ้ยมันมาแล้ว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 ระวังระวังระวังโอ้ยโอ้ย
ข้าง อยู่ไหนอะฉันมองไม่เห็น
มาแล้วมาแล้วนี่ไงยิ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 ง
ทำไมเรายิงไม่โดนเลยเออโดนแล้วโดนแล้ว
หลบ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  หลบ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 ระวังระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิดโอ้ยวิ่ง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 เอ๋วิ่งเอ๋วิ่ง
ดาบจะไม่มีความจำเป็นระวังอย่าให้มันไปไกลนะเดี๋ยวมันรีเลือด
รู้แล้วรู้แล้วกำลังตามอยู่ตัวอะไรยิงกูวะ
เร็ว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 
ยากจังเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเร็วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหเลือดเลือดเลือดรถอ้า
อ้าวคุณสละชีวิตไม่มันเล็งฉันเป็นคนที่สองอย่า
ใส่เกาะด้วย
อยู่เฉยๆหน่อย ฉันยิงไม่ได้
เฮ้ยอย่าอย่าเอาของผมนะอย่าเอาของผมเดี๋ยวของผมไม่ใช้
ไฟลุกไฟลุกคนไฟลุกไฟ
เอ้ยพุ่งไปฟันตัวต่อตัว
เฮ้ยทำไมมันเข้ามาใกล้ฉัน เฮ้ย
เอา
ตายยังตายแล้ว
เฮ้ย อ้าวมันตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยใครได้ผงแสง
ตายแล้ว ฮะอะไรนะ
นี่ใครเป็นคนฆ่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากมันเกิดอะไรขึ้น
ใคร
เหมือนกัน
เออ
ใครได้ Nether Star มั่งเอ้ย
จำได้ จำได้แบบ
นี่ผมได้ดาวนรก
อะ
เนเธอร์สตาร์
เอาละ
เยี่ยมเอาอีกสักตัวไหม
เอาอีกเลย
เอาอีกเหรอ
จะเอาอีกเหรอ
เอาอีกไหมอีกไหม
มีอีกเหรอมีอีกเหรอ
มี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 เดี๋ยวขึ้นไปเอามาให้
เอาสักทีหนึ่ง
เอาจริงเลย
แหมมันเร็วไปนิดนึงอ่ะพวกเราแม่งแข็งแกร่งเกินไปเพราะฉะนั้นต้องชดเชยให้คนดูด้วยการฆ่าสักสองตัวนะคะ
เอาที่
เอ้ยเก็บเมื่อกี้กรอบผมหายไปไหนคุณ
ตอนนั้น
เอาไม่ใช่ไม่ได้อยู่ที่ฉันนะไม่ได้อยู่ที่ฉัน
ไม่ได้อยู่ที่เราเหมือนกัน
ไม่ใช่เราอ่ะ
อยู่ที่ใคร
ไอ้เนี่ยเงียบ
ขึ้น
ปิงปอง
ขึ้นไม่ได้อะคุณ
อะไร
อยู่ที่แกใช่ไหมเกาะคุณครูอ่ะ
ไม่มีผมไม่มี
เอาแล้วอยู่ที่ใครอะ
อ้าว
อ้าว
อย่าบอกอย่าบอกนะเดินระเบิดไปแล้ว
แน่เหรอ
อ้าว
จุดเกาะฉัน
คุณครูขึ้นมาเอากลับขึ้นมาเอาอีกอันนึงก็ได้เขาทำมาเผื่อ
ครั้งนี้ใครจะวิ่งขึ้นไปบวก
เอ๊ะเดี๋ยวฆ่าตัวอะไรได้หมึกเนี่ยฮะ
อ๋อปลาหมึกมันไหลลงตกลงมาจากข้างบนอ่ะ
ลงมาเองใช่ไหม อ่า
ทำไมมันมีหมึกอยู่ทำไมมันมีหมึกหมึกอยู่ในแม่น้ำนี่ด้วยเนี่
ป้าหมึก
ไป
ยฮะ
ไปไปไป
หมึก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 
โอ้พอสี่คนรวมพลังกันมันจบไปได้อย่างรวดเร็วอ่ะ
อ่า
เออไม่อยากจะพูดนะแต่พอไอตัวนั้นหายไปนี่ก็มีปีศาจหาดผีกุงกาอะไรผีโผล่มาเพียบเลย แม่มดมาตัวหนึ่ง
แล้วอะไรร่วงลงมาเนี่ย
ก่อนแล้ว ยิงข้างล่างมาก่อนแล้วกัน
ใครทิ้งอะไรมาเนี่ย
ผมกำลังบวก ข้างล่าง
ไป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 
คุณกิฟต์รู้ไหมทิ้งขยะมันไม่ดีนะ
เอาทิ้งใส่หัวคุณครู
เออ
ว่าอยู่อะไรมันอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปละไปละไปละ
เอาไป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 
โชคดี
ขอขึ้นก่อนก็
ไปไปไป
โชคดีกับ Enderman
แล้วกัน
ค่อยค่อยค่อย
โอ้โหซอมบี้
ไป
โอ้ย
โอ้ยใครตี
ขึ้นลำบาก
โอ้ยโอ้ยใจเย็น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 
Potion Strength จะอยู่ถึงไหมเนี่ย
เอ้มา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  ลุยกันเต็มที่ ไหนคุณกิ๊ฟอยู่ไหน
อยู่ตรงเนี้ยคุณ
เราปีนแม่น้ำไม่เก่งเลย
ไหนอะ
อะไรคุณ
เอาอะไรอะ
อ้าวพี่ไม้ร่วง
มาพักอยู่ที่เกาะนี้ก่อน
เอาแค่ธนูพอธนูธนูธนู
นี่เกาะอยู่ในกล่องนี้คุณ
เฮ้ยไปเอาเพิ่มหน่อยดีกว่า เฮ้ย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 
ไหนเกาะอยู่กล่องไหน
โอ้โอ soul sand หมดทำไงดีอะ
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ใครยิงกูเล่น
ไง
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ใครยิงกูเล่นฮะ
ว่ามัน เอาที่ใกล้จะพังแล้ว
ถามจริงๆเมื่อกี้ใครยิงธนูเล่น
ไอ้ปลาหมึกมาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้ต้องมาดูในคลิปปลาหมึกปลาหมึกตกผ่านหน้าเลย
โอเคป่ะ
สิ่งที่ดี
ต่อต่อเลย
ปังกูลงไปกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เอาหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ยรู้
โอ้โห
ก็คือเล่นกับพี่อยู่
เอิ่ม
โอเคไปไปไป ลงเลยลงเลยลงเลย
เมื่อกี้อะไรร่วงลงมาเนี่ย
เอาขึ้นไปทำไม
ฉัน
ลากก่อน เอาตามขึ้นมาติดติด
เฮ้ย ครู คุณครูผมเจอเกาะคุณครูแล้ว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่ผมไปแล้วนะ
อ้าวน้องปิงปองไป
นี่
อ่าโอเค
แล้วเหรอคะผม เฮ้ยคุณครูเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวถามหน่อยนู่นอะไรน่ะนู่นมันอะไรน่ะ
ปักปักทอสปักทอสใครมีทอสมั่ง
โอ้มัน
เอาไม่มี
ดี ปัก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 
จะไม่มีได้ไงเข้าเกมมาก็มีแต่อาวุธเนี่ย
ดีนะมี knockback
creeper creeper ยิง creeper ยิงยิงยิง
เฮ้ยปักไฟไม่ทั่วถึงยังไงเนี่ย
creeper ยิง
รู้สึกรู้สึก
มันยิงออกไงมันยิงไฟออก
ตาลัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยค่อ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 ยเบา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 
โอ้ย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 
โดนไปแล้วดอกโดนไปแล้วดอก สาวสาวสาวแวบ
รู้สึกรู้สึกตาลันจะโชคดีมากเลยที่ไม่ได้ไม่ได้มาเล่น
โอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่ยิ่งกว่าบอสอีกเลย <laughs> พวกนี้
นั่นเนี่ยโผล่มากับเพียบเลยเนี่ย
โอ้โห
ดีอะ อะไรกันเยอะแยะเลยฮะ
ใครอยู่ข้างบนบ้างเนี่ยให้จะให้นอนให้เช้าซะหน่อย
มีบริษัท Ender Ender
เพราะว่าข้างล่างมันไม่มีเพราะว่าทีแรกมันมีตัวนั่นอยู่ใช่ไหมก็เลยไม่ค่อย
โอ้ย
อุ้ยขอโทษ
มีกัน
เฮ้ย Ender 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 Ender
ตี
โอ้ ย
Ender Ender ตีผม
โอ้ย
นี่ไงโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห Ender แม่งอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยมันใกล้เราใกล้จะตายแล้วแป๊บนึง
โอ้มันหลบเก่งด้วยอ่ะ
เกิดอยู่บนข้างใช่ไหมนอนให้หน่อย
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไปนอนให้ออกเกมออกเกม
ทุกคนออกเกมแป๊บนึงให้นอนให้เช้าพวกนี้มั่ว
โอ้ยไม่ทันค่ะ ต่อหน้าต่อตา
โอ้ออกแล้ว
เฮ้ยแมวมาได้ไงเนี่ยโซลันมันทำอะไรตรงนี้เนี่ย
จะอะ เงือแป๊บ
เฮ้ยฉันเปียวมายืนทำอะไรตรงนี้
โอเคป่ะ
ทุกคนออกยังอ่ะ คุณครูเดี๋ยวเอาท็อต
ประมาณ
อ่ะเดี๋ยวผมทอดปากให้โอเค
ประ
เอาท็อตมาด้วย
ไอ้มี monster อยู่หน้าบ้านเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนแป๊บนึง
ประมาณว่าเมื่อกี้โดนแมงมุมกัดตายกินกินของกินไม่ทัน
อยาก
skeleton skeleton อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปฟันน้องไม้ด้วยอ่ะฟันในป้าบ
คือประเด็นคือฟันแล้วแมงมุมมากัดตาย
กำจริง
ประเด็นคือของอยู่ข้างล่างค่ะ
ตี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 
นี่มันดวงมหาสวยชัดๆ
ตี ตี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 
มันเยอะไหมโซละ
ตีตี
เยียบอะ
โอ้โห
ทีแรกไม่เคยเข้าเกมมาแล้วเจอกองทัพผีขนาดนี้
เออแม่งมาเป็นกองทัพ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนอนละรอแป๊บนึง ให้เอาอะไรบ้างนะ
ทอส
โอเคได้ได้ได้
เอาทอสไฟมาปัก
คือ
ได้ได้รอแป๊บนึงนะ เฮ้ย
รอ
โอเค เอาแล้วเอาแล้ว
เอายัง
ยัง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 รอแป๊บนึงโอเคเช้าแล้ว
เข้าเลยนะ
มาเลย
โอเค
เออเออ
อืม
โอ้โหฉันต้องขึ้นจะเก็บลงไปเก็บของ
โอ้โหเช้าแล้วก็ยังมีพูดมันอยู่ดีอ่ะ
เอ้า
กำลังติดว้ายลันเปียว
เกิดอะไรขึ้น
ลันเปียวตายแล้ว
เอ้ย
พี่ตีลันเปียวตายอะมันเปียวเดินมาขวาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณกิฟโอ้ลูกซอมบี้
เอิ่ม
โอ้โหเดินก็ว่าใครตุ๋ยตูด
แล้วเกาะผมไปไหนแล้วเมื่อกี้อยู่ข้างยังอยู่ข้างล่างอยู่ปะ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยฉันเก็บมาให้อยู่
อุ้ย เก็บ อุ้ย
โอ้ย
เก็บ
ใครเก็บของเราได้มั่งอ่ะ
โอ้สรุปไอ้ สรุปไอ้ไอ้ไอ้นี่มันต้องฟันด้วยดาบอย่างเดียวใช่ไหมฮะเข้ามา
พี่ล คุณครูเห็นไหมเห็นลันเปียวไหม
เห็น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 
เฮ้ยลันเปียวตายแล้วทำไมลันเปียวกลายเป็นผีมาหลอกเรา
คุณเก๊มาขอมาก่อน
เราเห็น เราอะ
เฮ้ยของ
ระวังด้วยนะ
ใครเก็บของเราได้มั่งเนี่ย
ระวังเอนเดอร์ด้วย
เรานี่แหละแต่เดี๋ยวขอจัดการไอ้
ระวังระวัง
Ender
เอนเดอร์หลัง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 
ก่อน โหนี่ขนาดตอนเช้าแล้วมันยังมีเกิดเรื่อยๆนะเนี่ยไอ้หัวไอ้หัวผีเนี่ย
ทอดปากเอาทอดปากทอดปาก
เอ้ยลืมเอาทอสลงมาเลย
เดี๋ยวทอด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 อยู่ไหนไหนมั่ง
เอ้า
ทอสอยู่ตรงไหนคุณกิฟ
ทอดทอดลองเปิดทุกกล่องเลยจำไม่ได้ว่าอยู่กล่องไหน
เอาให้เอามาเยอะๆเลยไหมอะ
ฉันตัน
เยอะๆเลยเยอะๆหกสิบสี่อันกี่อันก็ได้เกินหกสิบสี่ก็ได้
พูดตามตรงคนถึงเวลาที่เราต้องเอาไอ้
อุ้ยกระเด็น
mod mod คอน Enderman ออกสักทีละมันบอก I love you หูตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วโอ้ย
เออ ยัง I love you อยู่นะ
ไม่ตายเหอะมัน I love you I love you ฮะ I love you แล้วจะมาตบเราทำเพื่อ
ทอดอยู่ไหนหมดเนี่ย
อืม ถ้าไม่มีก็ทำเลยเอาโคทำเลย
โคจ๋าโค
ไอ
ใช่ใช่ใช่
หนูรันเปียวมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ยลูกเอ้ยนี่
เออ เออ
คุณเลอคุณ คุณกิฟ
ฮะ
ผมของผมเร็วเร็วเร็ว
ไอ้พวกนี้ยิงไอ้พวกนี้ฟุกยิงกันเองได้ด้วยแฮะ
เออว่ะ
ระวังข้างหลังนะฮะ
โอเค
ระวัง
ครบยัง
หลัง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 
คุณไม้มานี่ก่อน
อยู่ไหนอะ
นี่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 
มีแต่กางเกงอ่ะคุณแล้วก็เสื้อก่อไม่มีเหรอ
อ้าวเดี๋ยวเรามีทั้งรองเท้าเสื้อเกราะหมวกแล้วก็กางเกงแล้วก็เสื้อเกราะอีกตัว
ข้าง
ที่เหลืออยู่กับโซล่าคุณคุณครู
ข้างล่างมีใครบ้างเนี่ย
เอามาโซล่า
ไปเอา
นะ
โซล่าเอาเกาะมา แล้วก็ไอ้มีมีลูกธนูไหม
เออ
ทอดทอด
โอเค แค่นี้แหละ
โอเค
เอ้ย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  โอเค ลงเอาเอาแล้วทำไมฉันโอ้ยทอด
ไปคุณกิฟต์ดึกแล้วนะ
คุณไม้คุณไม้
ทอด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาท็อตเอาเกาะเกาะคืนไปก่อน
โอเคโอเค
โอ้
ธนูคุณด้วยดาบคุณด้วย
อ๋อคุณครูเสื้อจะแตกนี่เป็นเพราะว่านี่ปะเพราะตอนแรกมัน
Enderman จะอยู่อีกแล้วเนี่ยฮะ
มันเล็งคุณคนแรกใช่ไหม
อ่า
ใครไม่มีธนูบ้างรู้สึกมันมีเกินมาอันหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโซล่าเก็บไว้เลย เดี๋ยวเผื่อเราต้องตายอีกรอบหนึ่ง
รู้สึกว่าธนูเรามีน็อกเอ้ยไม่ใช่สิดาบอ๋อดาบมี
โอเคคุณกิฟต์สร้าง
knockback นี่นา
ขอโทษคุณกิฟต์
ยิงฉันวะ
โทษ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 
ทอดอะทอดทอดปักให้ทั่วตรงนี้เลยพื้นอะ
เลยคุณไปปักเลยปักเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแบ่งกันเอ้ย ฮะ
อ่าเดี๋ยวเรามีท็อตสามอันส่วนใส่ได้มาตอนระเบิดแน่เลย
ได้มาตอนระเบิดเหรอเอนเดอร์เข้ามาเด้วิ่งเข้ามาเด้วิ่งเข้ามาเด้โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ปัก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 ใกล้จบแล้วอาจจะดูวุ่นวายหน่อยนะคะลืมไปเลยว่าแคสอยู่แล้วเนี่ยว่าตายแล้ว
ก็แต่เอาไอ้นี่มาทำไมเนี่ย
โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว ก็แต่ใครเอาอะไรมาปักไว้เนี่ยจะสร้างโกเลมเอ็มดินย่าเหรอ
อ้าวโซลาไม่รู้เหรอเนี่ย
ฮะ สร้างด้วยเนี่ยนะ
เออสร้างด้วยซาโซ
เออ
เรื่องไหนเราฟักทอง
แซน ฮะ
น้องไม้ โซล่านายไม่รู้จริงเหรอเนี่ย
อะไร รู้แต่เหล็ก
อะไรฉันจะสร้างให้คุณดูมา
โซล่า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 
อะไร
เอาธนูมาตอนนี้ธนูเราเริ่มจะ drop แล้ว
อาจจะ
เร็วเร็วเร็วโซล่าเอาธนู
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่มี
drop แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาส
โซล่าแล้วให้ นายเป็นคนวาง
เอาธนูมาโซล่าเอาธนูมา
โอ้ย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 
เอาจริงเหรอ อ้าวซอมบี้เก็บไปแล้ว ใช่หรือเปล่าฟะ
เอิม
โซล่าเอาธนูมา
ซอมบี้เก็บหรือน้องไม้ที่อีเก็บ
ให้ไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
ใครหยิบหัวไป
<laughs> มันติดอยู่ในตัวเรา
อ่ะโซล่าวางเลยลูก
หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสอง
เอาเลย
สองครึ่ง
อันนี้ก็ยังจะ
สองนิด
เร็ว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 
สอง
สองหน่อย
เร็วๆจะเดี๋ยวมันยิงตูดเลย
เร็ว
เอ๊ะ ปึ๊บวี
อ้าว
ใช้ถั่วสีดำ
เฮ้ยไม่เห็นติดเลย
อ้าวเลย
อ๋อ
โอ้โหกำหัวอื่นไม่ได้เหรอ
หัวอื่นไม่ได้
อ๋อหัวหัวตัวนั้นอย่างเดียว
นั่นคัดแป๊บ
โอเค โอ้ไปเดี๋ยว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 
ตาม
จะจะวางเลย
อะ
โอเค
ใช่ไหม
อ่าโอเค
วางเลยใช่ไหม
แล้วตอนนี้ทำการเปลี่ยนเสียงแล้วเอ้ยเปลี่ยนสี
เป็น
เปลี่ยนสีให้เป็นสีขาวสีดำแล้วจากสีขาวนะคะโอเคมาเรามันเรา
เตรียมตัว
เอาละเอาเลย
โซละ
โซละ
ทำใจ
เฮ้ยทำไมลูกธนูมันอยู่ที่ฉันเนี่ยหูสี่อันสองแผง
ตัวละเลย
ไม่มียาสเต็งแฮะ
มันถงว่าถามสุข
วางโซละผู้กล้า
มันถงว่าถามสุขภาพหรือยังอะ
ตัวละ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่อยากจะวางมันไหม
วางเลยวางเลยโดดวางปึ๊ก
หนึ่งสองสาม
อ้าว
สาม
โอ้
ไปแล้ว
โอ้
Something กรรมการ something
ขอคืออยู่ในน้ำแป๊บ
เฮ้ยอ๋อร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 อมันเกิด มันกำลังขยายร่าง
ยังไม่เกิดเลยล่ะ
ว้าว
โอ้มันเล่นใครก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ
เฮ้ย
โน่นโน่นมันอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย โน่นโน่นมันอยู่ด้วยมันอยู่ด้วย
โอ้ ย
ยิงยิง
ไหน
ยิงยิงยิง
ทำไมธนูยิงไม่เข้าเลย
โอ้ย
ยิงเข้าแล้วยิงเข้ายิงเข้า
มันไปบาง ไปบางครั้งมันไม่เข้า
ยิงรัวๆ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 
ยิงรัวๆเลยยิงรัวๆยิงรัวยิงรัว
โอ้ยของความหิวช่วยด้วยความหิว
ยิงรัว
เออ
ๆยิงรัวๆยิงรัว
ว่าอยู่ทำไมยิงไม่เข้าโดนหัวไม่ได้
โอ้โห
ต้องยิงให้โดนตัว
ๆยิงให้โดนหัวยิงให้โดนหัว
โอ้
โดนที่หัวนะ
ย โอ้
อ่า
ยโอ้ยอย่าเล็งอย่าเล็ง
เรายิงโดนหัวแล้วเด้งกลับวะ
โอ้ยโดนยิงตาย
เออ
ไอ้เราเก็บเองเราเก็บเอง
ไม้กลับมาน้องไม้กลับมา
มันเล็งเราอ่ะแบบโอ้โห
โอ้
แย่แล้วแย่
โอ้โห
มีชาร์จพลังด้วยมีชาร์จพลังด้วย
แย่
เฮ้ยอย่าเข้ามา
โอ้
ชาร์จพลังชาร์จพลังเหรอ
พูดฉันเป็นนักกระโดดหลบนะเฮ้ย
ชาร์จพลังเหรอ ชาร์จพลังเหรอ
โอ้ยพูดไปอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยลูกธนูหมดลูกธนูหมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
หายละ
โหอีกนานอ่ะ
อะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยติดไฟติดไฟช่วยด้วย
ใคร
ลูกธนูหมดเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาอ่ะนะ
โอ้ย
ลูกธนูหมดเดี๋ยวเข้าไปเอาก่อนคุณกิ๊ฟ
ข้างล่างนี่เป็นไงมั่งเนี่ย
โอ้ยตายแน่ตาย
ผมธนูชาร์จ
ให้เราเอาให้ไหม
แน่แน่
ตาย
ฮะ
ให้เราเอา
นี่ฉันมีอันหลายกองเลยเนี่ยคุณเอาไปเลย
เอาเอามามา
โซล่าลงมาโซล่าฟิว
โซล่าเร็วเร็วพยายามดันไว้ดันไว้ดันไว้
ลงมาลงมาเร็ว
เร็ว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  เรากำลังยิงอยู่แต่เรากำลังยิงอยู่
พูดเรื่องอะไร
โซล่าวิ่งโซล่าวิ่ง
โอ้โห
เร็ว
เฮ้ยของอยู่ไหนเอ่ย
วิ่งโอ้วัด
โซล่าได้
เร็ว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 โซล่าไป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 โซล่าไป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 วิ่งวิ่งโอ้โหโอ้โหคราวนี้
ลงมาตัวเปล่าเลยเนี่ย ลงมาตัวเปล่า
โอ้
ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
ใครอะ
เพื่อ
สวยแล้วไง
โซล่า
ไปตีสดแล้วตีสดแล้ว
แม่งฆ่าวัวเนี่ยแหละเร็วมาก
อย่าข้ามเดียวของฉันนะอย่าไปทางนั้น
ประมาณว่าตอนนี้มาเล่นสดเลย
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยลูกธนูบอดอีกหาย
นะ
ไม่ใช่อ่า
เราลุยเที่ยว
โอ้ยโอ้ย
และ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รู้จังหวะหลบแล้วอุ้ย
ยิง ยิงยิง
แล้วของของเราอะ
ข้างล่างนี่แหละน้องไม้เอาไปใช้ก่อนเลย
คือประเด็นคือตายอีกรอบอุ้ยกดผิด
เลือดมันจะเพิ่ม
เรามัน
อ่ะ
แล้วเลือดมันจะเพิ่มแล้วเร็วเร็วเร็ว
มันไปตี เดี๋ยวมันไป
มันเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเนี่ยเร็วๆเข้าเร็วเข้า
มันไปตีสลามแล้วน่ะ
ฉันมึนแล้ว
แม่งไปตีสลามเลยนะเร็วมาก
ประ
นี่ไง
ประเด็นคือของ
โอ้ยโอ้ยยิบ
ขอโทษขอโทษ
นี่ไงโอ้ยโดนโดนโดนไปดอกนึงนี่ไง
จ้ะ
เอามึงไปแล้วปล่อยแล้ว แล้วแล้วเกาะอ๋อกับธนูฉันหายไปไหนเนี่ย
ของหายไปหมดแล้วค่ะ
เอ้ยเอาธนูฟาดตายเลย
โอ้
อ้าวว่า
โซล่าตายเลยเราอ่ะ อ้าว
ตายแล้วแหลกด้วย
อุ้ยเราฆ่า แล้ว
เย้ชนะแล้วแม่งตกลาวาตายหรือเปล่า
ใครได้ใครได้เพชรอ่ะไอ้ใครได้คิตตัน
เดี๋ยวเราลีเมียวกลับไปรอบ
เงี้ยว
โอ้ ย
เราไม่ได้คิดตันอ่ะ
เอ้าใครได้อ๋อเราได้เราได้เราได้โอ้ไม่ได้ดู
ค่ะ
เย้ยังไม่ได้อีกตัวนะเพราะเรามีโซแฟนเหลือสี่อันพอดี
อย่า
ประเด็นคือ
เฮ้ยใครเอาเสื้อโซล่าไปใส่ยกเซ็ต
ประ
โอ้โห
ประเด็นคือเสื้อเราหรือเปล่า
โอ้ my god
หรือเสื้อ เสื้อใครอ่ะ
พอดีเราไม่มีเสื้อแก้ผ้าอยู่
เฮ้ยแกเอาชุดข้าคืนมาไอ้ขี้ขโมย
โอ้ยยาก
โอ้โห
ยิง
ลำบาก
ยิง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 โอ้โหมัน
ขี้ขโมยเอาคืนมาโอ้ย
ส่งมาข้างหลัง
โอ้ยข้างหลังมีอะไรไม่เห็นมีเลย
ระเบิดตัวตายเลยดีไหมเนี่ย
skeleton เหรอ
เออกำลังอยากขึ้นไปข้างบนพอดี
ชุดฉันคืนมา
spider
เอเอา
โอ้ย
หาใคร
โอ้มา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 ทีนี้
ให้เอาอะไรมั่ง
โอ้ยจะตายอยู่แล้วช่วยเอาตีชุดเราคืนมาทีโอ้ย
ได้ได้ได้
ให้เอาอะไรมั่งเนี่ย
นั่นตาย
ใส่ยกชุดเลยเหรอ ยกชุดเลยเหรอ
ตายแล้วแหลกอีกต่างหาก
โอ้โอ้
มีอะไรให้ใช้
อ้าว
เรา
มั่ง
โซล่าชุดนายหายไปพร้อมกับ skeleton
อืม
เออ
เฮ้ยใครถุยวะ
จบ
โอเค
โอ้โห
จบจบพอ
โอ้ เป็นการจบที่ดีฮะ
อือฮึ
นี่นี่นี่
creeper มาเกิดอะไรในบ้าน
โอ้ยโดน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 อนาถอนาถ
ทางนู้นทางนู้นคุณครูป่ะกลับเร็วกลับเร็ว
กลับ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 
มามานี่มา
แล้วกลับเลย
มากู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 
คุณทำอะไรเนี่ย
ไปไป ไปขึ้นเลยขึ้นเลย
รอไม่เห็นไงว่า creeper ตามเรามาอยู่เนี่ย
ไปเลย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 โอ้โห โอ้โห
เออตกไปเลย
เขาอยากชั่ว
โอ้ย
ไอ้ตกด้วย
เป็นการ
เอาคุณโซล่าทำอะไรเนี่ย
อ้าว อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวตกตายอ่ะ
โซล่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
รอ creeper ให้ตกลงมาแล้วก็ตกตามมัน
คุณโซล่าจะลัก creeper ไปไหน
เด้อ
รักอะไรล่ะเราล่อให้มันไปตายอ่ะแต่มันตกตามมันไปด้วยเนี่ย
อ่ะสังงั้น
ทุกคนอยู่ไหน โอเคโอเค
เราพี่กำลังขึ้นไปข้างบนครับผม
กำลังมาบอก
ไป
จะได้พูดปิดคลิปปิดซีรีส์นี้
อ่า
ซีรีส์ต่อไป
ก่อนปิดขอไป ก่อนปิดอยากสำรวจบ้านนี้ก่อนนะ บ้านใครฟะ เป็นบ้านไม้ด้วย โอ้โหเดี๋ยวก่อน ทำไมพอมาถึงแล้วนี่มันลังนี่มันลัง นี่มันลังผีชัดๆเลยนี่หว่า
โซล่าอยู่ไหนอ่ะ
ลัง
หลัง
โอ้โห ลังผีชัดๆเลยผีเต็มไปหมดเลย
ที่ไหนกันเนี่ย
โอเคป่ะ คุณกิ๊บป่ะขึ้นข้างบน
อ๋อหลังเรา
อ่าโอเคป่ะ
โอ้คุณกิฟต์เก้ายอดนะเนี่ย
โห
กระโดดขึ้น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 
โหเกาะไปพังเลยอ่ะ
โอเคป่ะ
เราไม่มีเกาะใส่แล้วค่ะ
เก็บ
เราไม่มีแต่แรกแล้ว ปิดคลิปตอนไหนอะไม่เห็นบอกเลย
โอ้ เดี๋ยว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 
คุณครูขึ้นมายืนข้างๆฉันนี่มา
อ่า
อ้าวคุณครู
อันนี้ มายืนสีแรกกล่อง
นี่ ตรงนี้เลยข้างๆฉันติดๆฉันเลยเนี่ยเบียดกันสี่คนเนี่ยเออยืนนั้นก็ได้ยืนนั้นก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
ขี่หัว
พี่
<laughs>
พี่คุณครู
เมื่อกี้ขี่คอ
ขี่หลังขี่หลัง
เออ
หัวหัวแน่หัว
หัวแนบหัวค่ะ
ดมหัวลิงเหมือน
โอเคค่ะก็เอ่อซีรีส์ Waka Island ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่างแบบอาจจะโกงไปนิดหน่อยเพราะมันสู้ไม่ไหวจริงๆแค่สองคนให้ฆ่ามันเนี่ยนะแล้วของมันเตรียมไม่ได้เลยจริงๆ
เออ ครับผม
ก็นะระดมเพื่อนมาช่วยกันแล้วก็ฆ่าสองตัวเป็นการชดเชยให้แล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าโกงเกินไป โอเคเพื่อนก็สละชีพ
อ่า
สละ
หลายครั้ง
หลายครั้งตาย
สละไปกี่ชีพแล้วเนี่ย
ตายกี่กี่ครั้งเนี่ย
ไม่ได้นับ
ประมาณสามครั้ง
โอเคค่ะก็ขอจบซีรีส์แต่เพียงเท่านี้นะคะไปแหละ
สามสี่ครั้ง โอ้โห
บ๊ายบาย
เอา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 
มาโอ้ย
แล้วรอด
จะ กดตัดตอนฉันกำลังตัวกระเด้งเลยคุณ
เอิ่มบางทีก็นะ
ใครทำเนี่ยฮะ